พี่น้องนี่อีกยุ้มหนึ่งอยู่หก นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องเด้อ พี่น้อง 7 โมงเช้า มาหาอีกกับพ้ออยู่พี่น้อง มันก็หกหกในป่าพวกนี้ นี่ครับ ดอกน้อยอีหลี ดอกน้อยๆ นี่ สมชื่อเห็ดปวกน้ำแกงอีหลี นี่พี่น้อง พี่น้องบ่ได้กะต่ามาเด้อ มื้อนี้เอาถุงมา เพราะว่านึกว่าสิบ่ออก ได้หลายเติบแล้วครับ อ๋อ พี้เด้อ มันลามมาทางพี้นะครับ นี่พี่น้อง นี่นะครับ หลายเติบอยู่ ให้เก็บพี่น้อง ถ้าพี้มันดอกใหญ่เด้ล่ะ นี่พี่น้องยุ้มหนึ่ง นี่ครับ คุณพี่น้องอีกยุ้มหนึ่งอยู่ทางปุ่น ไปเดี๋ยวผมหาสักกัน พี่น้องผมเลยเสียดายเบิ่งเนี่ย เฒ่าเมิด เอากับว่าได้บัดนี้ พุ้นน่ะ มันเฒ่าพี่น้อง แม่นเมิดเอาโลด แน่ล่ะ จักลักเกิดตะหึง ไปหาเบิ่ง ห้าหม่องมันค่อยลูบเอาได้ไป พี่น้องเบิ่งนี่ดอกมันเหลือ มันบ่เฒ่าเด้อ เกือบเฒ่า เกือบเฒ่าพี่น้อง <laughs> เกือบเฒ่า มันบักค่าเกือบเนี่ยมันเฒ่าคักเฒ่าเนี่ย แน่ล่ะ ดอกใหญ่ซ้ำนะทางนี่ มาเก็บ มาเก็บ เฒ่า เฒ่า เก็บได้อยู่ดอก เออ เก็บเลย นี่พี่น้อง
มันเฒ่า กินได้บ่
ได้
ตั้งแต่ปวกขาไงเห็นต้น
แม่น แต่ต้องลวกน้ำร้อนเด้ ให้พี่น้องเดี๋ยวไปหาเลาะไปเบิ่งอีกเนาะ พี่น้องนี่อีกยุ้มหนึ่งอยู่หก นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตึกก่อนนะพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้อง รอบ 7 โมงเช้าเมื่อเช้านี่
กลับมา
ก็ได้ซ้ำนี่แหละ
ไปเอาโทรศัพท์กลับมาเลยนะ อยู่ไหน แล้วไปทำไมบ้านคน
เดี๋ยวสายๆ เดี๋ยวสิเข้าไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคอยติดตาม
กลับไปทำไม ไปทำไมถึงบ้านคน